สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยชีวิตแบบญี่ปุ่น อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึง คาโอรุ มิโตมะ อัจฉริยะการเลี้ยงบอลจากปริญญานิพนธ์สู่เวทีพรีเมียร์ลีก คาโอรุ มิโตมะ เป็นชื่อที่แฟนบอลหลายๆคนเริ่มได้ยินกันบ่อยขึ้นในระยะหลังนะครับ โดยเฉพาะชาวพรีเมียร์ลีกทั้งหลายนะครับ จริงๆก็มิโอโตมะเองอ่ะค่อนข้างมีชื่อเสียงในพรีเมียร์ลีกมาสัก สองสาม ปีได้แล้วนะครับ จากการที่ขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสรไบรตันนะครับ ชายหนุ่มหน้าตาเป็นมิตรคนนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ ตั้งแต่จริงๆแล้วตั้งแต่สมัยที่ค้าแข้งในเจลีกแล้วนะครับ จนไปถึง การค้าแข้งในยุโรปและปัจจุบันสู่การเป็นนักเตะตัวหลักของไบรตันหนึ่งในสโมสรจากพรีเมียร์ลีกนะครับ คาโอรุ มิโตมะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ที่เมืองคาวาซากิ จังหวัดคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น ชีวิตในวัยเด็กของเขาถือว่าเป็นเด็กที่รักการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบรรยากาศและวัฒนธรรมในญี่ปุ่นที่มีการสนับสนุนเยาวชนให้มีการทุ่มเทกับกีฬานะครับ โดยเฉพาะฟุตบอลเนาะที่ทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับ มีการตั้งปฏิญญาแห่ง เจ เอฟ เอ ก็คือแบบ เป็นการปั้นเยาวชนให้ขึ้นสู่ทีมชาติ แล้วก็เป็นการสร้างทีมชาติญี่ปุ่นให้แข็งแกร่งในระดับโลกนะครับ มิโตมะได้เริ่มเรียนรู้ทักษะขั้นพื้นฐานอย่างการเลี้ยงบอล แล้วก็การการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ผ่านการฝึกซ้อมทั้งในโรงเรียนและสโมสรเยาวชนต่างๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเขานะครับ ที่ทำให้มิโตมะสามารถพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น หลังจากที่เขาแสดงผลงานได้เข้าตาแมวมองหลายๆคนแล้ว มิโตมะกลับเลือกที่ยังไม่เซ็นสัญญากับสโมสรในระดับอาชีพทันทีในวัยนั้นนะครับ แต่กลับตัดสินใจเข้าเรียนมหาวิทยาลัยซึคุบะ โดยเหตุผลหนึ่งก็เพื่ออยากให้ตัวเองได้พัฒนาทางด้านความรู้และทักษะฟุตบอลไปพร้อมๆกันนะครับ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้มิโตมะได้โอกาสเรียนรู้ฟุตบอลในอีกหลายแง่มุมนะครับ และได้ลงแข่งขันในลีกระดับนักศึกษาที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเวทีที่ทำให้เขาได้เจอสไตล์การเล่นที่หลากหลาย แล้วก็ช่วยขัดเกลาพรสวรรค์ให้เฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นในขณะที่เรียนที่มหาวิทยาลัยซึคุบะนะครับ มิโตมะได้ทำปริญญานิพนธ์หรือว่า thesis นะเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลนะครับ โดยเขาได้วิเคราะห์และศึกษากระบวนการคิดและการเคลื่อนไหวของผู้เล่นขณะที่เลี้ยงลูกฟุตบอลอย่างละเอียด เขาใช้กล้องติดศีรษะนะครับ หรือที่เรียกว่า Head Mount Camera นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของสายตาและร่างกาย เพื่อให้เห็นว่าจังหวะเลี้ยงบอลผู้เล่นที่มีความชำนาญจะโฟกัสไปที่บริเวณช่องว่างระหว่างคู่ต่อสู้ หรือพื้นที่ด้านหน้า มากกว่าการก้มมองลูกฟุตบอลตลอดเวลานะครับ ผลการศึกษานี้ช่วยให้มิโตมะเข้าใจหลักการเลี้ยงบอลในเชิงลึก ทางด้านของเทคนิคและจิตวิทยา ไม่ว่าจะเป็นการประเมินพื้นที่ว่าง การอ่านเกม การควบคุมสมาธิต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้ถูกนำมาปรับใช้จริงในสนามนะครับ ช่วยให้การเลี้ยงบอลของเขาดูมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ได้อย่างลื่นไหลนะครับ เมื่อจบมหาวิทยาลัยซึคุบะในปี สองพันยี่สิบ แล้ว มิโตมะก็ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ สโมสรยักษ์ใหญ่ในเจลีก ซึ่งเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาที่ต้องการก้าวขึ้นสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มรูปแบบ ฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นในตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุกของเขาช่วยให้คาวาซากิฟรอนตาเล่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในรายการเจลีก แฟนบอลเริ่มหันมาจับตามองมิโตมะในฐานะนักเตะรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพและจุดขายคือความสามารถในการเลี้ยงบอลในระดับที่แบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับการค้าแข้งของมิโตมะเกิดขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปยุโรปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้เซ็นสัญญากับสโมสร Brighton and Hove Albion ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งถือเป็นโอกาสครั้งใหญ่ ในการแสดงศักยภาพของตัวเองให้แฟนบอลทั่วโลกได้เห็น แต่อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลทางเทคนิคในการปรับตัวนะครับ มิโตมะถูกส่งไปยืมตัวที่สโมสรยูนิออนแซงกิลัวสในศึกเบลเยียมลีกนะครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสฟุตบอลยุโรปอย่างใกล้ชิด มีพื้นที่ให้พัฒนาและปรับตัวกับจังหวะของเกมที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ที่ยูนิออนแซงกิลัวสนะครับ มิโตมะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฐานะตัวรุกฝั่งซ้าย โดยเฉพาะทักษะการเลี้ยงบอลที่เขาเคยทำ thesis ไว้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เขาแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเลี้ยงบอลที่รวดเร็วยากต่อการป้องกัน ประกอบกับการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด ทำให้กองหลังฝั่งตรงข้ามต้องระแวดระวังอยู่เสมอ พอได้กลับมาที่ Brighton and Hove Albion แล้ว ในเวลาที่เหมาะสม มิโตมะจึงมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ในการโชว์ศักยภาพในลีกที่เข้มข้นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ที่ Brighton and Hove Albion นะครับ มิโตมะได้เข้ามาในขณะที่ ปีกซ้ายในขณะนั้นอย่างเลอันโดทรอสซาเนาะได้อยู่เล่นด้วยกันประมาณครึ่งซีซั่นก่อนที่ทรอสซาจะย้ายไปอาร์เซนอลนะครับ ทีม Brighton and Hove Albion เนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลกันอย่างมีระบบ แล้วก็เน้นทีมเวิร์คค่อนข้างสูงนะครับ มิโตมะเข้ามาเติมความน่าตื่นเต้นให้กับแนวรุกของทีม ด้วยความเร็วในการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น เขาสามารถเจาะแนวรับระดับพรีเมียร์ลีกของฝั่งตรงข้ามได้ทั้งจากการกระชากเข้าใน หรือลากตัดออกจากด้านข้างเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมิโตมะคือความกล้าได้กล้าเสีย ไม่ว่าจะเป็นการพยายามเลี้ยงฝ่าดวลคู่ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หรือการหาจังหวะยิงต่างๆ เมื่อเขามองเห็นโอกาสที่ดีเขาก็จะพร้อมที่จะลองทันทีนะครับ ซึ่งหลายๆครั้งจบลงด้วยประตู หรือว่าจังหวะลุ้นประตูที่แบบเฉียบคม รวมไปถึงแอสซิสต์นะครับ ซึ่งทำให้แฟนบอลไบรตันชื่นชอบเขาอย่างรวดเร็ว ในช่วงที่ผู้จัดการทีมไบรตันหมุนเวียนเปลี่ยนมือทั้งในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์ โรเบโตเดอแชบี้ จนถึงปัจจุบันที่ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์เข้ามารับตำแหน่งนะครับ มิโตมะยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่กุนซือไว้เนื้อเชื่อใจให้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และหลายๆ ครั้งเขาเองก็เป็นคนสร้างความแตกต่างในเกมได้ในจังหวะเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ หรือการตัดสินใจในจังหวะสำคัญสำคัญของเกมนะครับ ในมิโตมะเนี่ยมีชื่อเสียงมากในตอนที่เจอลิเวอร์พูลนะครับครั้งหนึ่งก็คือเขาเผาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหนึ่งในแบ็คขวาระดับโลกคนหนึ่งเลยของลิเวอร์พูลจนแบบว่าเละเทะเลยในเกมนั้นนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนั้นเนี่ยไบรตันเจอกับลิเวอร์พูลหลายครั้งซึ่งมิโตมะก็เผาเทรนต์อเล็กซานเดอร์ได้ทุกครั้งเลยนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้มิโตมะมีชื่อเสียงขึ้นมามากขึ้นนะครับ ความสามารถในการปรับตัวเข้าสู่สไตล์ฟุตบอลของอังกฤษได้อย่างรวดเร็วของมิโตมะกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะเอเชียคนอื่นๆที่ต้องการไปพิสูจน์ตัวเองในเวทียุโรปนะครับ นอกจากนี้แล้วไบรตันยังคงมองมิโตมะเหมือนประตูสู่ตลาดเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีการติดตามนักเตะของพวกเขาอย่างใกล้ชิด การมีผู้เล่นสัญชาติญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกช่วยเพิ่มความนิยมให้กับทีมไบรตันในฐานะสโมสรที่เปิดกว้างรับนักเตะจากหลายเชื้อชาตินะครับ มิโตมะจึงกลายเป็นเหมือนทูตเชื่อมสัมพันธ์ฟุตบอลระหว่างอังกฤษกับญี่ปุ่นโดยมีแฟนๆติดตามผลงานของเขาจากทั้งสองฝั่งอย่างล้นหลามนะครับ และล่าสุดไบรตันเพิ่งปฏิเสธการขอซื้อตัวมิโตมะจากสโมสรอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียมูลค่า เก้าสิบห้า ล้านยูโรมาหมาดๆนะครับซึ่งไบรตันคงจะมองว่ามิโตมะมีมูลค่ามากกว่านั้นมากทั้งเรื่องของในสนามและนอกสนามนะครับ ในด้านแท็กติกมิโตมะคือตัวรุกที่เล่นได้หลากหลายบทบาทนะฮะเขามีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมการจบสกอร์ด้วยตนเองหากต้องการโจมตีเร็วด้วยจังหวะ transition เขาก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญในการพาบอลไปข้างหน้านะครับการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้การหาช่องจ่ายที่ไม่ทันคาดคิดทำให้รูปเกมของไบรตันมีความน่าตื่นเต้นและก็คาดเดาได้ยากสำหรับกองหลังฝั่งตรงข้ามนะครับ นอกจากระดับสโมสรแล้วมิโตมะยังคงเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมชาติญี่ปุ่นโดยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาที่กาตาร์นะครับเขาได้สร้างผลงานที่น่าประทับใจจังหวะการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้การเข้าทำที่เฉียบแหลมทำให้เขาเป็นนักเตะที่กองหลังต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เขายังอยู่ในโมเมนต์สำคัญของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในเกมที่เอาชนะสเปนได้ในจังหวะที่มิโตมะเป็นคนไปล้วงบอลที่กำลังจะออกนอกสนามไปแล้วนะครับซึ่งจริงๆดูด้วยตาเปล่าอ่ะเหมือนออกไปแล้วก็จริงเนาะแต่ว่าถ้าเรามองจากมุมบนอ่ะเราจะเห็นว่าฟุตบอลอ่ะ ยังอยู่ในสนามอีกแบบหลักมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นแบบหนึ่งในโมเมนต์ที่น่าจดจำของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ การที่เขาสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกับฟุตบอลระดับสูงเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขามีศักยภาพที่จะก้าวเป็นหนึ่งในนักเตะญี่ปุ่นชั้นแนวหน้าและเป็นตัวแทนของวงการฟุตบอลเอเชียในระดับโลกได้นะครับ สุดท้ายแล้วความโดดเด่นของคาโอรุมิโตมะไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสามารถในการเล่นฟุตบอลเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทัศนคติและความมุ่งมั่นที่เขาแสดงออกมาอย่างไม่ย่อท้อนะครับตามสไตล์นักเตะญี่ปุ่นเลยนะครับนักเตะญี่ปุ่นจะมี character ที่ค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ การตัดสินใจที่กล้าหาญในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยก่อนจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่กว้างและก็วิสัยทัศน์ของเขานะครับทำให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ง่ายสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนผสมที่สร้างมิโตมะให้เป็นนักฟุตบอลที่มีเสน่ห์และน่าติดตาม ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นการลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่าง Brighton and Hove Albion หรือว่าการรับใช้ทีมชาติ ความน่าตื่นเต้นและความสร้างสรรค์ของมิโตมะก็จะยังคงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาเป็นตัวอย่างของนักเตะรุ่นใหม่ที่พิสูจน์ได้เห็นว่าบนเส้นทางลูกหนังไม่มีเส้นทางไหนที่ตายตัว หากเรามีความพยายามและพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ หากคุณกำลังมองหานักเตะหน้าใหม่ที่มีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์และมีอนาคตที่สดใสนะครับ คาโอรุ มิโตมะคือหนึ่งในชื่อที่คุณต้องจับตามอง แล้วก็มิโตมะจะยังคงก้าวหน้าต่อไปแบบไม่หยุดยั้งนะครับ พาเราทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์ฟุตบอลที่สนุกเร้าใจในเวทีพรีเมียร์ลีกได้อีกนานแน่นอน จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคาโอรุ มิโตมะ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ